Uh-huh. Yeah. Mm-hmm.
สนับสนุนโดย ออลนิว อีซูซุ ดีแมคซ์ พลานุภาพพลิกโลก
Let's go.
You can catch me in my ride, catch me in my ride. You can catch me in my ride, catch me in my ride.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการฅ-คนรักรถ Car Lover Reviews นะครับมาพี่โบ๊ท
ครับผม วันนี้เราผิดแปลกไปนิดนึง
ไม่แปลก
<laughs>
เราต้องทำอย่างนี้ถึงจะถูกแล้ว
อ่ะ ครับผม
แล้วเราจะต้องยืนห่าง
แล้วก็เว้นระยะห่าง
กัน2 เมตรด้วย
สักช่วงหนึ่ง
ใช่ไหมนะฮะนั่นก็คือเขาเรียกว่า
ครับผม
social distance หรือรักษาระยะห่างระหว่างคนต่อกันนะฮะเพราะแน่นอนครับว่าในช่วงนี้เราอยู่ในช่วงของการระบาดของโควิด
ครับผม
-19 อยู่นะฮะ
อือฮึอือฮึ
แล้วก็แต่ว่าทีมงานของเราก็ได้รับการปกป้องมาอย่างดี
ถูกต้องครับก็ทุกคนก็ใส่แมสแล้วก็มี
นะฮะ
ออกแอลกอฮอล์นู่นนี่นั่นคอยล้างมือล้างมือกันตลอดนะครับ
จนมือจะเปื่อยแล้วเนี่ยดูสิ
<laughs>
นะฮะแล้วคุณผู้ชมฮะสำหรับสัปดาห์นี้นะครับเป็นสัปดาห์ที่น่าตื่นเต้นอีกหนึ่งสัปดาห์นะครับสำหรับ
ครับผม
รายการเรา
อือฮึ
นะฮะเพราะโดยปกติแล้วเนี่ย เราจะเอารถมาไฟกันตลอด
อืม
นะครับแต่ว่า 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเราแหมมีอยู่ยี่ห้อเดียวพี่โบ๊ทไปลองรถยี่ห้อนู้นมาคันเดียว
อ่ะ ครับผม
เราไปลองคันนี้มาด้วยกันก็ไปคันเดียว
อือฮึ อือฮึ
แต่คราวนี้พี่โบ๊ท
ครับ
ผมไปหามาได้ละ
โอ
หามาจ้นเจอ
อืม
ที่ว่าใครจะมาเปรียบเทียบกับ Mazda CX-8 ของพี่ได้
อืมเพราะต้องบอกเลยว่าใน segment ของที่เป็น CX-8 เนี่ย
ครับ
หารถเทียบยากจริง
ต่อให้ไม่ใช่ผมพูดตรงๆนะต่อให้ ใน segment อื่นเองเนี่ยก็หาเปรียบเทียบกับ
ๆอืม
Mazda ของเขาค่อนข้างที่จะยาก
เพราะ ขนาดถึง Mazda ต้องไปเทียบกับ PPV เลย
ถูก
<laughs> ต้องข้ามขั้นขึ้นไปเทียบ PPV เลย
แต่ว่าคราวนี้เขามาแล้ว
อือฮึ ครับผม
เขามาจากฝรั่งเศส
อ
เขาเพิ่งมาสืดๆใหม่ๆร้อนๆ
ม อือฮึ
นะครับกับเปอร์โย5008 ครับ ในราคาที่เขาเรียกว่าพี่โบ๊ทเท่ากัน
โอ้โห
เราไปดูกันก่อนเลยไหมข้างนอก
โอ้ยข้างนอกนี่ต้องบอกว่าใหญ่โตระโหฐานขนาดนี้
ไม่ต้องใหญ่ใหญ่ไม่มากแต่ภูมิฐาน
อือฮึ โอ้โห เราต้องไปดูกันอยู่แล้วเพราะอย่างน้อยก็ต้องเป็น SUV 7 ที่นั่งเหมือนกัน
ใช่แล้วครับข้างในผมกว้างนะพี่โบ๊ท
ครับผม ข้างในผมก็กว้าง
กว้างสู้ผมไม่ได้หรอก
<laughs> เดี๋ยวเราต้องมาเปิดดูกันอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
มาดูกันเลยดีกว่ามาดู กันก่อนดีกว่ามาแล้วมาไหนคันนี้ก่อนเลยไหมมาพี่โบ๊ท
นะผมให้เกียรติพี่ก่อนเพราะถือว่าเป็นรถใหม่ในตลาดประเทศไทย
มาดูเจ้า เปโย5008 กันเพราะว่า Mazda CX-8 ของพี่อะนะ
<laughs> ครับผม อือหือ
โคโดดีไซน์นี่โอ้โห
เอา
เหมือนกันตั้งแต่เล็กยันโตเลยอ่ะ
ก็มันก็เป็น gen ในการออกแบบ
ต้องมาดูนี่นะ
คันนี้ก็เหมือนกัน
แตกต่างกันนิดนิดหน่อยหน่อยออกมานะสำหรับ 5008 เนี่ย
อืม ครับผม
ยังไม่แบบเขาเรียกว่าโลโก้ยังไม่ต้องใหญ่บ้าเลือดเหมือนทุกทีเหมือนทุกยี่ห้อนะฮะโลโก้อยู่ในคำว่า
<chuckles> อือหือ
เหมาะสมนะฮะอันนี้ก็จะเป็นแบบคล้ายรังผึ้งแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโครเมียมโผล่ขึ้นมานะครับใส่มาให้ตรงนี้มี
อือหือ อือหือ อืมมีแบ่งให้
เป็นไง อันนี้ล้างง่ายหน่อยใหญ่ลงมาข้างล่างปุ๊บก็จะมี
อ่า
grille ซึ่งสามารถที่จะรีดลมเข้าไปเป่าอินเตอร์คูลเลอร์ที่อยู่ข้างใน
อือหือ
ตรงนี้เป็นแอร์นะ
อืม
เป่าแอร์นะครับแต่ว่าในส่วนของอินเตอร์คูลเลอร์นี่จะอยู่ซ่อนอยู่ตรงนี้เลยด้านซ้ายเห็นไหมฮะ
อือหืออือหือ อือหืออืมแล้วก็มี fog lamp
แล้วก็มี fog lamp ที่ใส่มาให้ fog lamp แน่นอนครับเป็น LED นะฮะ
ครับแต่ยี่ห้อนี้ก็แปลกนะพี่เพราะ
ครับ
เซ็นเซอร์เขาไว้ต่ำมากเลยเพราะหลายๆยี่ห้อที่เห็นมันจะอยู่ประมาณแบบกลางๆของกันชน
อ่าฮะ ไม่จำเป็นเขาก็มองผมมองขามองอะไรไว้ได้มั่งมาโถพี่บอสนอกจากเซ็นเซอร์ข้างหน้าเนี่ยนะ1 2 3 4 5 6
อืม อืม หกหกหกครับพี่แล้วมีเซ็นเซอร์ด้านข้างอีกอือฮึ
ใช่มีด้านข้างอีกนะฮะสองข้างนะครับ
อือฮึ
เลื่อนขึ้นมาข้างบนนี่เป็นเขาเรียกว่า Peugeot Full LED Technology
อือฮึ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วพี่โบ๊ทคันนี้เนี่ยนะไฟก็สามารถที่จะเปิดปิดได้เอง
อือฮึ
และข้างบนนี้ก็จะเป็นแน่นอนครับ Daytime Running Light ใส่มาให้เรียบร้อย
อืม อือฮึ
นะครับในส่วนของไฟหน้านะ
แล้วก็ในการออกแบบไฟเขาก็มีเอกลักษณ์นะพี่นะ
ทำไม
ไม่มันดูแบบ
สิงโตไง
อืมมันเหมือนแบบ
นี่ไงสิงโตตาของสิงโตไงขับเข้ามาแล้วมีเส้นตรงนี้ไว้ล้อเส้นกับอันนี้ด้วยนะ
อ๋อ เขาลากไปนู่นเลยลากไปทางเดียวกัน
เขาลากไปหลังคาเลยสำหรับเส้นนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะ
อือฮึ
ผมว่าสวยเลยแหละนะครับ
อืม มันก็ระบายความร้อนด้วย
นิดๆหน่อยๆผมไม่นับหรอก
อืม <chuckles> เอ้ยแต่มันสองข้างนะพี่มันก็ถือว่าช่วยได้เยอะนะ
นิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆนะฮะ
อืม อืม
แล้วกลับเข้ามาในส่วนของล้อที่เป็น225 55 18นะครับแต่เป็นยาง
ครับผม อืม
Made in Thailand นะ
อืม เพราะเดี๋ยวยางทั่วไปก็อ่ะ <chuckles> เขาก็
อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงยางจากเมืองนอกเข้ามาหรืออะไรก็แล้วแต่นะหรือยี่ห้อนี้ส่งไปเมืองนอก
อ่า อ่าฮะ อืมอืมฮึ อืม
แล้วก็ใส่กลับเข้ามา
อืม
ก็เป็นไปได้เหมือนกัน
อ่าฮะ
มีเป็นอะไรที่ให้ชงงงงวยอยู่
อืมฮึอืมฮึ
หรือ ที่เมืองนอกอาจจะเป็นล้อแม็กลายอื่น
อ้าวเขาบอกไม่ได้
ใช่ไหมแต่ว่าเราบอกไม่ได้แล้วทำไมมันถึงจะต้องเป็นยาง
เราบอกไม่ได้เขา อ่าฮะ
Made in Thailand มาเพราะว่าจริงๆรถคันนี้นำเข้าทั้งคันนะครับ
อ่า อือฮึ
ถ้ากลับเข้ามาในเรื่องของกระจกมองข้างพี่บอส
ครับผม
อันนี้เป็นโครเมียม
อืม
สีสวยแต่ว่าไม่ถูกใจคนสวนทาง
อือฮึ <laughs>
แล้วก็รวมถึงมี blind spot
อือฮึ
อยู่ข้างๆให้ด้วยซึ่งพี่บอสมีไหมไม่รู้นะเดี๋ยวเราไปดูกัน
อืม อืมเดี๋ยวก็ไปดูเดี๋ยวไปดู
นะครับ
แล้วก็รวมถึงที่ผมเห็นอยู่เมื่อกี้เวลาพี่เปิดปิดเป็น welcome เป็น
ตรงนี้เป็นโลโก้ของสิงห์มาอยู่ตรงนี้เลย
โลโก้ อือฮึถูกต้องครับผม
นะฮะตอนกลางคืนนะจะเห็นนะครับ แล้วรวมกันถึง
อือฮึ
Around View Camera ก็ใส่ลงมาให้อยู่ในตรงนี้ด้วยเป็นอันเล็กๆเท่านั้นแหละนะครับ
อือฮึอือฮึ อือฮึ
แต่ว่าสามารถที่จะมองเห็นได้รอบคันเลยจริงๆนะฮะข้างบนนี่มี
ครับผม
roof rack มาให้ด้วยเรียบร้อย
อือฮึอือฮึ
นะครับ ใครอยากจะใช้ขนของหรืออะไร
ก็เกี่ยวเอาซะ
ก็ เกี่ยวเอาซะแล้วก็เสร็จเลย
อือฮึ
หาผ้ารองหน่อยก็ดีนะ
กันเป็นรอย <laughs> เปลี่ยนทีทำสีทีแพง
อันนี้สงสัยทำสีไม่ได้ด้วยเหรอต้องเปลี่ยนเลย
น่าจะเปลี่ยนทั้งอันเลย
ใช่นะฮะที่ผมชอบอยู่อีกอันหนึ่งเนี่ยก็คือล้อคนมาถึงข้างหลังเสร็จปุ๊บเนี่ย ผมชอบส่วนนี้เขา เป็นไฟที่เป็นไฟ tube นะฮะเป็น LED แล้วเป็นไฟค้างแล้วตรงนี้แทนที่จะเป็นดำปกตินะเขาจะมีแอบเล่นลายแบบ
อืม อืม
เป็นลายลมเป็นลายอะไรพวกเนี้ย
อืมอืมอืม
ใส่เข้ามาด้วย ใส่เข้ามาที่มีลายนะฮะมาดูข้างหลังกัน
อืม
ข้างหลังเองเนี่ยนะ ก็มีส่วนของไฟท้ายไฟเบรก
อืม
นะครับใส่กลับเข้ามาให้ค่อนข้างที่จะเรียบร้อยอยู่แล้วก็เป็นลักษณะเป็น3ดวงรวมถึงไฟเบรกดวงที่3ใส่ขึ้นมาให้ข้างบนนี้นะฮะ
อือฮึ ถ้ามองอีกดีๆตรงเนี้ยจะเหมือนอุ้งเท้า
เห็นไหม
อืม
ข้างหน้าเป็น
ตา
ตาและข้างหลังเป็นอุ้งเท้าแล้วกลับเข้ามาในส่วนของกล้องมองหลังมีใส่มาให้ตรงนี้นะครับชัดเจน
อือฮึ
เห็นอย่างชัดเจนนะฮะรวมถึงเซ็นเซอร์ด้านข้างมีไหม
อืม เซ็นเซอร์ด้านข้างมี
มีอีก 4 อันนะครับท่อไอเสียซ่อนไว้
แค่นี้มีแค่นี้อือฮึ อือฮึ
มองไม่เห็นนะครับซ่อนไว้ซ่อนไว้
เหี้ย นอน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 
ซ่อนไว้ซ่อนไว้มองไม่เห็นแต่ว่าอยู่ข้างในอะไรอย่าไปจับมันร้อน
อ่าฮะ แล้วก็เขาก็มีกันรอยมาให้
นะครับ กันรอยมาให้
เวลาขนของขึ้นขนของลงจะทำอะไรพี่จะทำอะไร
ใช่แล้วที่สำคัญนะพี่โบ๊ทไป
ครับ
ตุนของอะไรมาเยอะแยะแล้วก็ไม่มีมือเปิดคราวนี้เราสบายแล้ว
ครับ ไหนพี่ผม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว มันเป็นอะไรที่ไม่ประสบความสำเร็จสำหรับพี่เลย
ผมว่าระบบไฟฟ้าของผมในตัวนี่มีปัญหาแล้วล่ะ ไม่เคยสำเร็จเลยสักยี่ห้อเดียวนะแต่รู้ว่าเขามีแล้วกันนะครับคุณผู้ชมเปิดปิดข้างหลังเป็นไฟฟ้านะฮะเรียบร้อยนะครับ
ครับผม อือฮึ
ที่ปัดน้ำฝนหลังมี option ให้เลือกด้วยนะบางทีแบบตอนเข้าเกียร์ถอยหลังแล้วเป็น auto
อืม
ปัดให้สักหนึ่งที
อือฮึอือฮึ
แต่ต้องเปิดตอนนี้เข้ามาก็คือต้องเปิดข้างหน้าก่อนนะต้องคือข้างหน้าต้องทำงาน
อืมอืมอืม อือฮึ
อะไรเนี่ยนะฮะแล้วก็ข้างหลังตอนเวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังมันก็จะทำงานให้ผมว่ามันเป็นรถที่ไม่ใหญ่เท่า
ครับผม
CX-8 นะ
อืม
แต่ผมว่าลงตัวจริง
อืม
เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวจะไปดู CX-8 เสร็จปุ๊บเนี่ยนะพี่โบ๊ทเรากลับมาดูการพับภายในของเจ้านี้มั่ง
ได้ได้
แล้วพี่โบ๊ทจะแบบ อึ้งอ่ะ
โอ้โห
อึ้ง
<coughs>
มาดูเจ้า Mazda คันนี้กันบ้าง
แหม มีแอบไปดูข้างหลังก่อนดูข้างหน้าก่อนส
นี่่เดี๋ยวแม่เมื่อกี้ลืมพูดดิสเบรกหลังด้วย
อ๋อครับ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 
ต้องพูดให้ครบของเขาเป็นดิสเบรกหลังด้วย
ครับพี่ แหมรถขนาดนี้ราคาขนาดนี้จะให้ดำหลังได้ยังไงล่ะ
ว้า ใช่ไหม
อ่าฮะ
ใส่เข้ามา Mazda Kodo Design เป็นไงบ้างพี่บอส
อ่าฮะก็ง่ายๆก็คือความชัดเจนของเขาบอกไว้อยู่แล้วก็คือโลโก้เขาจะใหญ่มาก
ครับ
เพราะเขาจะมีเซ็นเซอร์ด้วยอยู่ข้างใน
ครับ
คือไม่ให้มาเกะกะอยู่ข้างนอกเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของกระจังหน้าเนี่ยก็จะเป็น
อันนี้ดีหน่อย
เป็น
เป็นข้างหมูคล้ายๆกัน
ลายใช่ ถ้า
คล้ายๆกันแต่ว่า
ไม่แต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่ที่เป็นเจนใหม่
อ่าฮะ อ่าฮะ
โอ้โห บอกเลยสงสารร้านอัดฉีดมาก
ใช่ไหมอันนี้อ๋ออันนี้ยังเป็นเจนเก่าอยู่ยังอยู่ใน่ชุด
ใช ถ้าเป็นเจนใหม่นี่โอ
ยังอยู่ในชุด้เก่าอยู่
นิ้วละช่องเลย <laughs> นิ้วละช่อง
ใช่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 
แล้วก็อันนี้ก็มีกล้องอยู่นะครับมีกล้อง
มีกล้องหน้า
ลาวิวครับผมแล้วก็มีเซ็นเซอร์แต่เซ็นเซอร์ของอันนี้มีอยู่แค่4ตัว
ครับ ครับ
แล้วก็ไม่มี fog lamp ให้
ยังไม่มี
ยังไม่มีมีตัวท็อปมีตัวท็อป
ยังไม่มีมีตัวท็อปเห็นไหม
มีตัวท็อปใช่
อ้าวโธ่
แล้วก็ในส่วน
นี่ยังไม่ใช่ท็อปอีกเหรอราคานี้
โอ
ราคานี้ยังไม่มีใส่มาให้อีกเหรอ
้
fog lamp เนี่ย
อ่าฮะ ในส่วนของ กระจังหน้าเอ้ยไม่ใช่ส่วนของสปอยเลอร์ด้านล่างนะครับก็มีรูระบายอากาศ อันนี้ก็คือระบายอันนี้ระบายอะไรวะอินเตอร์ อินเตอร์แต่อันนี้โหโดนหินนี่ก็น่ากลัวนะ
ใช่เพราะฉะนั้น
เพราะรูเขาใหญ่มากเลยเนี่ยมือเข้าได้ทั้งมือ
ใช่ ใช่แปลว่าไอ้หินเข้าได้ทั้งก้อนเหมือนกันอะนะครับ
นะครับมีโอกาสที่หิน ก็ในส่วน ของไฟ
ครับ
นะครับก็เป็น LED เหมือนกันแต่ก็แค่เป็นโปรเจคเตอร์ LED ยังไม่ได้เหมือนของพี่
ราคาก็เท่ากันได้มาแค่เนี้ย
อันนี้ก็พูดยากนะครับผม
เนี่ย
แต่ก็คือเขาก็เป็น LED แล้วก็มีdaytime running light ให้นะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยว
ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็เราก็มาที่ด้านข้าง
ครับ
ด้านข้าง
มาดูข้าง
ในสไตล์ของการออกแบบก็น่าจะไม่ต่างกันเพราะผมชอบ
ถูก พี่ชอบอันนี้อีกแล้ว
<laughs> คือมันเล็กแล้วมันดูแบบ มันดูลงตัว ลงตัวกว่าพวก crossover
ครับ
อ่าฮะ
ครับ
ส่วนยางให้มาโอ้ย
ยางนี่น่าทางจะใหญ่กว่านะ
ก็คือเป็น10แม็กขอบ19นะครับแต่ก็คือเป็น รมดำ
เป็นล้อลมดำล้อลายใหม่
เป็น รมดำสีเดียว
ล้อลายใหม่ขึ้นมาอีกยางเท่ากัน
เท่ากันแล้วก็อันนี้ใช้เป็นโตโย
ยางเท่ากันไม่แต่อันนี้สูงกว่า
สูงกว่าเพราะมันใช้ขอบ 19
สูงกว่า 1 นิ้วใช่อันนี้อันของเปโยเป็น18คันนี้เป็น19แต่หน้ายางเท่ากันนะฮะคือ
อือฮึอือฮึ
25 นะครับ
อือฮึถูกต้องครับผม
เพราะฉะนั้นแล้วคันนี้เนี่ย จากพื้นดิน
อ่ะพื้นดินถึง
ถึงพื้นรถน่าจะสูงกว่า
สอง ประมาณ200 มิล20 เซน
อ่าฮะ นะฮะน่าจะสูงกว่า
มาที่กระจกข้างครับก็ไฟเลี้ยวก็ไม่ต่างจากพี่ก็คือลากยาวมา
ครับ อ่าฮะ
แล้วก็มี blind spot ให้
ครับ
แล้วก็มีกล้อง360องศาให้
ก็มีกล้องใส่เข้ามาอันนี้ 360ด้วยเหรอ
นะครับ อืม ใช่ครับ
ปุ๊บปุ๊บถอยหลังปุ๊บมองเห็นหมดเลย
Full HD ชัดเจนเปี้ยเปี้ย
Full HD ด้วยเลยชัดเอ็นด้วย
ไม่มีเกณฑ์เลยครับ
ไม่มีเกณฑ์เหรอไม่มีแตก
ถูก อันนี้ก็ไม่ก็เป็น keyless แต่อันนี้ต้องใช้ไม่ใช่ระบบสัมผัสต้องใช้เปิด
อ่าฮะ
แต่เวลาล็อกไม่ต้องอะไรเลยพี่เดินออกมันก็ล็อกเอง
อ๋อเรียบร้อย
ถูกไม่ต้องไปสัมผัสเพิ่มเติมไม่ต้องกลัว
แล้วถ้ามันไม่ล็อกเองอ่ะ
ไม่ล็อกเองก็ แบต แบตหมดครับมาเปลี่ยนแบตใหม่ครับแต่ของ Mazda ไม่มี roof rack มาให้
ครับ
นะครับ ก็แต่เขาก็มี option
อะไรอ๋อ
ก็ไป ไปเสริมเติมแต่งกันเอาเอง
มาด้านนี้ทำไมจะต้องซื้อ option เยอะอ่ะในราคาที่เท่ากันจะต้องมี option นู่น option นี่อะไรเยอะแยะไปหมด
อ่า ส่วน
รวมถึงอะไรนะ navigator ก็ต้องจ่ายตังค์เพิ่มอีก
อืม
20,000
ส่วนชาย
ไปไหนไม่เป็นเลยอ่ะ
ส่วนชายนี่ก็คล้ายๆกันเหมือนกันเลยก็คือเป็นดำแล้วก็ผสมด้วยโครเมียม
ครับ ครับแต่อันเล็กอ่ะ
นะครับ ก็ส่วนมาที่ด้านข้างเนี่ยก็เหมือนของพี่เหมือนกันแต่เนี้ยเขาจะเอาทับทิมขึ้นมาอยู่ตรงนี้
ครับ
เพื่อในการที่กลางคืนจะได้มองเห็นชัดเจน
อ่าฮะอ่าฮะ
นะฮะก็คือเหมือนที่พี่เคยพูดหลายๆรอบ
อันนี้คือ side marker
อือหือ
ครับใส่มาให้
นะครับ อ่ะแล้วก็มาส่วนหนึ่ง ไฟท้ายที่พี่มักจะไม่ชอบของที่มันเป็นรุ่นที่เป็น
ครับ
CX ทั้งหลายแหล่
ไม่ค่อยชอบเนี่ยไฟท้ายก็มีอยู่นิดเดียว
อือหืออันนี้จะเป็นไฟเบรก
เนี่ย แล้วก็มองไม่ค่อยเห็นน่ะมัน
อ่าฮะแล้วนี้
ใช่ไหมอันนี้เป็นไฟเลี้ยวนะแล้วไฟท้ายอยู่นี่เลยทั้งอันเลยเป็นกลมนี่ไง
อืม อืม อืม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 
นะครับนั่นก็เป็นในส่วนของไฟเบรกก็ผมไม่ชอบบางทีสู้แดดมันสู้แดดไม่ค่อยไหวแล้วก็
อืมมันจะเป็นตุ่มๆอยู่สามอัน
อยู่นิดเดียวเท่านั้นเอง
อ่าฮะ
ก็แต่ว่าเขาก็มองเห็นนะแต่มันไม่ค่อยชัดแบบ
อ่า คือแต่ถ้าดึกๆอะแสบตาเลยนะ
ถู
ดึกๆนี่แทงเข้า
กแต่ด้วยดวงเขาเล็กไงบางทีตอนเวลาเจอตามก้นแล้วแบบแดดแยงมาด้วยอะไรพวกนี้ก็อาจจะมองไม่เห็นได้อันนี้
แทงเข้าตาเลย อืม อืมอืม อืม แล้วก็ชัดเจนที่
ชัดเจนนะฮะกับ Sky Active
แอคทีฟดี
ดี
อือหือ
ดีนี่คุณมันคืออะไร
ดีพี่ดีดีดี
ดีนี่คุณนะดีใช่ไหมโอเค
ก็มันดีไง ใช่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  แล้วก็ด้านท้ายก็มีกล้อง
นะฮะ อ่าฮะ
มีกล้องมีเซ็นเซอร์ใช่ไหม
ครับ
เซ็นเซอร์ข้างหลังก็มีสี่อันแล้วก็แถมด้วยทับทิมด้านล่างอีกอันหนึ่ง
ครับถ้อยเสียของแท้2เส้น
ใช่
ใส่เข้ามานะครับแต่ว่าในส่วนของเปอร์โยนั้นจะเป็นหลอกข้างหนึ่งนะของจริงข้างหนึ่งนะครับแต่ก็คือหลอกทั้งคู่นั่นแหละซ่อนอยู่ข้างใน
ถูกต้อง อือฮึ ครับ
<laughs> นะฮะแต่นี่เป็นของจริง
อันนี้พี่เมื่อกี้พี่ทำอะไรพี่
พยายามจะทำแบบนี้
เอ้าได้นี่
เฮ้ยคันนี้รุ่นนี้ไม่มี คุณแอบก่อนรุ่นนี้ไม่มีมีแค่เป็นไฟฟ้าเฉยๆ
ถูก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 
อย่ามามั่วอย่ามามั่ว ฮัลโหล
อันนี้เป็นไฟฟ้าเฉยๆไม่มีเตะ
แต่เนี่ยก็คือไม่เคยประสบความสำเร็จเลยจริงๆนะคุณผู้ชม
แต่ผมชอบตัว CX-8 เพราะมันเหมาะกับความสูงของผม
มัน
อย่างตัว 5008 เนี่ยพอมันเปิดมาเนี่ยผมมันต้องก้มลงมา
เอ้า
แต่เนี้ยมันไม่ต้องก้มไงมันเดิน
อ๋อพอดีเข้าไปได้เลยใช่ไหม
ใช่
แล้วก็กด
แต่จริงๆมันก็สามารถตั้งได้ตั้งระดับว่าจะเปิดอยู่ได้แค่ไหน
อ๋อไม่งั้นเดี๋ยวไปโดนไงบางทีเข้าที่จอดรถปุ๊บแล้วไปสูงเกิน
อือหือ ถูกต้องถูกต้อง
แล้วไปกดแล้วก็ไปโดนได้นะฮะเพราะฉะนั้นก็คือเรื่องราวคร่าวๆนะ
อือหือ ครับผมของภายนอก
เดี๋ยวเรา ไปดูภายในไหม
อ่ะเราดูการพับเบาะก่อนเลยดีกว่า
ชอบตรงนี้ใครจะเจ๋งกว่ากันมันอยู่ตรงนี้แหละ
เพราะอันนี้มันเป็น7ที่นั่งแล้วก็เป็นรถที่สำหรับ ท่องเที่ยวสำหรับครอบครัวด้วยนะว่ามันจะขนของมันอะไรได้เยอะแค่ไหน
ใช่เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราไปดูการพับเบาะแล้วดูว่านั่งข้างหลังตรงกลางมันจะสะดุดอะไรไหมมีการเลื่อนเบาะอะไรตรงไหนได้บ้าง
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ครับ เปิดไงเนี่ย
ฮะอันนี้เอาไว้ทำอะไรเนี่ยอันนี้เอาไว้ทำอะไร
แหมก็กล่องใส่ของ
อ๋อมีที่ใส่ของอยู่ตรงนี้รอง้
โอ้รองเทานะฮะ
เท้า
ยางอะไร
ยางอะไหล่เป็นยาง80ใส่เข้ามา
อือหือ
นี่อันนี้เหมาะกับรถพี่มาก
รถใครครับรถพี่
คันนี้แหละ แล้วนี่นี่แหละเหมาะมากเลย
ไม่เหมาะพี่เขาก็ปรับปรุงแก้ไขเรียบร้อยพี่ไม่เหมาะแล้ว
ใช่ไหมเหมาะมากวันนี้เขาต้องมีใช้นะต้องติดรถไว้ตลอดนะ
อือหือ ไปเคลียร์เองนะ
นะฮะใส่เข้ามาปุ๊บนะครับ
<laughs> อ่าฮะ แล้ว
ก็มีในส่วนของด้านข้าง
ก็มีกล่องด้านข้างอันนี้ก็จะเป็นพวกไขควง
เก็บอะไรอย่างอื่นก็ได้อีกนะฮะก็ใส่มาอยู่
อือฮึ แล้วก็มีที่แขวน
ให้เรียบร้อยมีที่แขวนของมาให้
อือฮึ
เรียบร้อยนะครับได้กี่กิโลเนี่ย
อือฮึ
พี่โบ๊ทเขาเขียนไว้กี่กิโลเห็นไหม
3 โลครับ
3 กิโลนะสำหรับ
อือฮึ
ที่แขวนของเป็นถุง
อือฮึแล้วก็มี outlet ด้านหลัง
เอามีเอาเลทตรงนี้ให้เพราะรถ
อือฮึ
SUV แหมส่วนใหญ่มันจะต้องมีอยู่แล้วมีข้างเดียว
ใช่เผื่อแบบไปแคม
ข้างเดียวก็พอ เผื่อเวลานั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยไง
ปิ้ง ถึงไหมพี่ถึงไหมถึงไหม
ไม่ค่อยถึง
เออ
อ่ะแล้วก็ที่สำคัญ
แล้วก็ สามารถพับเบาะ
พับเบาะโอ้โห
อือฮึ
พับเบาะก็ค่อนข้างที่จะเรียบพอสมควร
นะครับอันนี้ก็คือ ข้างหลังมันก็50-50อือฮึแยกซ้ายขวา
แล้วด้านนู้นล่ะ แล้วเดี๋ยวมาดูด้านนี้สิ
อือฮึ
นะพี่บอส เปิดรถออกมา
พอด้านนี้ก็จะเป็น
อ๋อเบาะนี้ก็เลื่อนได้เหมือนกันนี่เลื่อน
ใช่เลื่อนได้สิพี่
อ๋อเลื่อนได้อย่างนี
เลื่อนได้ยันทั้งหน้าเลย
้
แล้วก็พับเบาะเข้าไป
ครับ ได้แค่นี้เหรอ
อ๋ออันนี้เอนเบาะผมกดผิด อันนี้พับเบาะ
ได้แค่เนี้ย
มันก็ได้แค่นี้
อ๋อเราไม่มีล็อกเหรอ ฮะ
ไม่มีล็อก
ไม่มีล็อกไม่ได้สิ ไม่มีล็อกไม่ได้ต้องมีไม่มีล็อกมันก็ไหลไปไหลมาสิผมนึกออกแล้วเขาไม่ได้ไว้ให้ขนของ แต่เรื่องการอเนกประสงค์ในการขนของเนี่ยนะขนของขนคนเนี่ยนะพี่ก็ต้องยอมผมบ้างละ
อืม อ่า โอ
ราคาเท่ากันได้เครื่องดีเซลมามันก็ชนะแต่เครื่องละว่า
้ <laughs> ความใหญ่โตภายนอกโอ้ยใสๆ จ้าพี่ได้ในส่วนของฟังก์ชันในการพับเบาะแล้วก็เทคโนโลยี
ใช่ไหม ถูก